และเทปนี้เราก็เป็นเทปเรียกว่า
เทปแรกของปีเลย
ของปีใหม่เลยนะ
ใช่
อันนี้เราจะลงในเครื่องปั่น เรียบร้อยพริกแกงเรา
ใช่
ทอดงี้เพราะกระเด็นทีเดียว <laughs> อ้าวซอยครับซอยหนาหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเคล้ากับเกลือเนี่ยมันจะได้ไม่เละมากจนเกินไปอย่างที่บอกแกงเนี่ยถ้าสมมติข้นเกินไปเนี่ยมันจะเป็นกิโลมันก็จะไม่แตกมันมาละที่เราคั้นน้ำเกลือไว้เต้าหู้เห็ดที่ทอดเอาไว้ครับควันฉุยฉุยกลิ่นหอมแบบนี้เลย
หอมมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยอดเชฟไทยนะครับ 10 โมงเช้าแบบนี้คือวันเสาร์และวันอาทิตย์นี่พบกันตลอดทุกสัปดาห์ครับทาง YouTube กับ Facebook ของเรานี่แหละวันนี้มากับลูกสาวครับที่ต้องทำมืองี้เพราะเมื่อกี้หัดพริกเอาไว้
ใช่ค่ะ อ่า
เดี๋ยวกลัวเผ็ดตัดพริกตัดพริกเรานี้เราจะมาทำ
ตัดพริกตัดพริก แกงเผ็ดเห็ดมะระค่ะ
แกงเผ็ดเห็ดกับมะระนี่เป็นแบบ
ใช่แล้วเป็นแบบวีแกนค่ะ
วีแกน
plant based
plant based นะเหมือนกับที่ร้านขี้นานะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
โอเคเครื่องของเราที่จะทำแกงเผ็ดเราต้องมีน้ำพริกแกงเผ็ดแต่พริกแกงเราเนี่ย เอาอย่างง่ายๆหน่อยก็คือว่าเราใช้น้ำเดือดเราไม่ต้องแช่นะใส่น้ำเดือดลงไปในนี้ กับพริกแน่ให้เขา
ให้เขาอ่อนตัวนิ่มตัวลง
ใช่เสร็จแล้วเต้าเจี้ยวไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวเราใช้เครื่องปั่น นะจากนั้นเสร็จแล้ว
อันนี้เป็นแบบสูตรรวดเร็วทันใจเพราะว่าวีแกนเนี่ยเราก็อาจจะหาน้ำพริกแกง
ยาก
ลำบากนิดนึงแต่เดี๋ยวนี้มีขายเยอะนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราแบบวันหนึงอยาก ทำขึ้นมาเองก็ตามนี้เลยทำตามนี้เลยค่ะ
ก็อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ไปทำอะไรใช่ไหมไปทำเห็ด
ไปทำเห็ด
ใช่เดี๋ยวพาวางพริกแกงเห็ดอันนู้น
เดี๋ยวเราจะทอดเห็ดด้วย เห็ดป๊าป๊าจะหั่นไหมคะหรือว่าเป็นอย่างนี้เลย
จะทอดเห็ดใช่ไหม ยาวๆได้เลยนะ เอาละอันนี้เป็นรากผักชี
ค่ะ
และเทปนี้เราก็เป็นเทปเรียกว่า
เทปแรกของปีเลย
ของปีใหม่เลยนะ
ใช่ป๊าป๊าเอาเห็ดเท่านี้
พอ
พอไหมคะ
ตะไคร้เอาสัก2ต้นนะ
หนูก็จะหั่นเต้าหู้นะคะ
แล้วก็ข่า
เต้าหู้ปลาจะเอาหมดเลยไหมคะ
ไม่หมดมั้งครึ่งหนึ่งนะ
ถูกไหม เอาทิชชู่
ข่าสัก3แว่นอย่างนี้ โอเคแล้วก็กระเทียมดูตามสูตรเอาแล้วกันนะครับพริกแห้งลูกตัดไปกี่เม็ด10 เม็ด
ถึงมาประมาณค่ะ
ประมาณนะตามส่วนนี้นะอันนี้เราจะลงในเครื่องปั่นผสม ง่ายเลยนะ พริกอย่างที่บอกครับเป็นพริกแห้งเราก็ ต้มเขาซะหน่อยเลยรวดเร็วทันใจ
ต้มมาเพื่อให้มันนิ่มขึ้นใช่ไหม
นิ่มขึ้นแล้วก็จะปั่นง่ายง่ายขึ้นเสร็จแล้วเราก็เอาพริกเราออกครับ
เต้าหู้ครึ่งก้อนพอไหมคะ
พอเนาะ แล้วเราก็ใส่กะทิลงไปหน่อย เต้าเจี้ยวมาเครื่องเทศมา นี่ครับเต้าเจี้ยวเราใส่สักเหมือนแทนกะปิ1ช้อนครึ่ง ลูกเช็ดหน่อยอันนี้ก็คือ ลูกผักชีถูกไหม
ใช่ค่ะ
กับ
กับยี่หร่า
ยี่หร่าเท่าๆกันนะปลายช้อนอย่างนี้ก็ อย่างละ เรียกว่าเกือบช้อนชา
ใช่ค่ะ หนูควรทอดเห็ดหนูทอดเห็ดก่อนหรือทอดเต้าหู้ก่อน
ฮะเต้าหู้เต้าหู้ เรียบร้อยพริกแกงเรา
รวดเร็วทันใจมาก
ทีนี้เราถึงเวลาผัดแล้ว เราก็เดี๋ยวใช้หัวกะทิล้าง แล้วกลับใส่ลงไปในแกงเรา โอเคทีนี้เราก็จะผัดพริกแกงกับหัวกะทิเมื่อกี้ที่เราปั่นเนาะ อยู่ในหม้อแล้ว
ละเอียดยิบ
ใช่ ทอดยังไงเต้าหู้ไม่ติดกระทะเลยสุดยอด
โอ้โห
กระทะต้องร้อนก่อนนะมันร้อนนะ
แล้วก็ปิดไฟไปหนึ่งรอบ <laughs> แล้วก็เปิดใหม่ จริงๆ เทคนิคนี้ทำได้กับทุกกระทะไหมคะที่เป็นที่ไม่ได้มีตัวสารเคลือบใช่ปะคะ
ใช่ ได้
ก็คือเราต้องทำวอร์มต่อกระทะก่อน
แล้วเรา ใช่แล้วเราก็ทำนี่มะระ
มะระ
ก็ท่านผู้ชมเลือกผลตรงสีเสมอนะ อย่างที่บอก สีเสมอคือเขียวให้เท่ากันทั้งหมดผิวตรงนะแล้วก็เลือกตัวที่เขาเขียวสดเหมือนกันหมดเขียวสดเหมือนกันหมดเพราะถ้าเขียวมีเขียวอมเหลืองๆเนี่ยกลายเป็นเม็ดก็จะแก่แล้ว
อืม ดำๆนิดๆนะคะ
เป็นไง ป้าอยากจะใส่หางกะทิหน่อยเพราะว่า หัวกะทิเขาข้นแล้วเดี๋ยวเขาจะไหม้ซะก่อน โอเค ผัดให้แตกมันรอไว้มาละถ้าสมมุติว่าพอผ่ามาแล้วเนี่ยยิ่งง่ายเลยเราจะมองเนี่ยเมล็ดที่อยู่ในนี้ถ้าแก่เนี่ยจะอมเหลือง แล้วฟองน้ำก็จะเป็นสีเหลืองติดที่เม็ดเนี่ยแก่แล้ว นะแก่แต่ถามว่ามันยังกินได้อยู่ไหมก็ยังกินได้นะ เดี๋ยวเราจะซอยแล้วก็คั้นน้ำเกลือหน่อย ก่อนที่จะไปทำแกง ลด มันมีกลิ่นฉุนๆเฉียวฉิว
กลิ่นเหม็นเขียวเหรอะคะ
กลิ่นเขียวอ่ะอันนั้นลดหน่อย
อืม
จากเกลือ ได้นะ ไม่ไหม้นะแกงแบบว่าไม่ไหม้นะ
ไม่ค่ะอันนี้กระเด็นไหมคะ มีความรู้สึกว่าจะกระเด็น มันมีเขาทอดยังไงอะ
แล้ว
น้ำมันต้องท่วมใช่ไหมใช่ไหมคะ
เวลาทอดอ่ะเราทอดงี้เพราะกระเด็นทีเดียว
ใช่
<laughs> เราก็จะทอดเห็ดให้เป็นสีอมเหลืองนะเหมือนกับเต้าหู้นะ
สีอมเหลือง ใช่ค่ะเพราะว่า
พอเฉาๆจะได้หอมหน่อย
ใช่เพราะว่าเห็ดชิเมจิเนี่ยนะคะถ้าผ่านน้ำมันอย่างเงี้ยมันจะทำให้เขาคาวมากขึ้นแล้วมันจะออกเหมือนแบบปลาหมึกนิดนิด
เยอะ
นิดนิด แทนกันได้
น้ำเป้ตัก ใส่นี้ก่อนเติมเติม อ้าวซอยครับ ซอยหนาหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเค้ากับเกลือเนี่ยมันจะได้ไม่เละมากจนเกินไปโหระพาเราใส่ไหมมีโหระพาไหม
หมอมีบอกว่าไม่ใส่
ไม่ใส่เหรอไม่ชอบเหรอ
อยากใส่ไหมคะ
ใส่หน่อยเถอะ
ใส่ ชาดาโหระพามาอีกแล้ว โหระพาจากสวนเลยคะเนี่ย
ใช่เราปลูกเองต้องโฆษณาของดี ทีนี้เราก็ใส่เกลือ ขันเกลือ
นี่ค่ะ โหไม่เคยเห็นนะคะเนี่ย เพราะปกติเราเป็นสายชอบของขมแล้วก็ใส่เลย ก็คือเหมือนขยำเหมือนแตงกวาให้เขาน่วมอย่างเงี้ยเหรอคะ
ดู ใช่
อย่างนี้เราทำกับตอนที่เราผัดมะระอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ก็ได้นะ ก็ได้เหมือนกัน
ก่อนผัดมะระ
ใช่
แต่ใช้กับถ้ามันตุ๋น
ตุนไม่ต้องเลยตุนไม่ต้องอันนี้จะมีความเค็มแกงเราใส่เค็มได้ไงแต่ตุนนั่นน่ะปล่อยอย่างที่ทำเลยเปิดเบาๆไม่ให้น้ำเดือดโอ้โหอร่อยสุดยอดนะไม่ขมนะ
อืม
ถึงมันจะขมก็ขมนิดหน่อย
ทานกันบ้างนะคะขมๆมีประโยชน์
อย่างที่บอกแกงเนี่ยถ้าสมมติข้นเกินไปเนี่ยมันจะเป็นขี้โลมันก็จะไม่แตกมันถึงแตกมันมันจะไม่เนียนแต่ถ้าสมมติว่าพอมันเริ่มที่จะงวดแล้วเราก็ใช้ไฟเดือดไม่พล่านเดือดเบาๆเนี่ยและให้มีความชื้นในน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยที่เราใส่ไปเมื่อกี้มันก็จะช่วยทำให้กะทิเนี่ยรับความร้อนได้น้อยกว่าน้ำที่มีความชื้นเยอะความชื้นจากน้ำก็ไปทำให้กะทิเนี่ยแตกมันเพราะฉะนั้นจะต้องมีความชื้นของน้ำอยู่ในนี้ด้วยจะหัวอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ อือหือ อือหือ อ๋อ อืมแล้วก็เลยต้องเติมหางเข้าไป
ต้อง เติมหางเข้าไปเพราะฉะนั้นเวลาดูข้นเกินก็ต้องใส่น้ำ
อืม
อาจจะดูรอยที่ปุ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 เนี่ยเขากำลังขับน้ำมันออกมา
ค่ะ อืม
แต่ดีหม้ออย่างนี้ก็มีความร้อนทั่วเห็นไหมทุกๆผิว
ใช่มันจะมาถึงขอบเลยไม่ใช่แค่ตรงกลาง
ทุกๆผิวเนื้อแกงของเราก็จะมีรอยปุ๊บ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 ตลอด
มี มีบับเบิ้ลขึ้นมา
เนี่ยเริ่มที่จะแตกมันแต่ก็รอสักแป๊บหนึ่ง โอเคฉ่ำแล้วเห็นไหมเกลือละลายหมดแล้วเห็นไหมเป็นน้ำแล้ว
อืม
แล้วก็ไปล้างน้ำ แล้วบีบออก
ล้างน้ำค่ะ
อ่ะแตกมันแล้วเห็นไหม
แตกมันแล้วสวยแล้วค่ะ
แตกมันแล้วปุ๊บเห็นไหมทีนี้เราปรุงรส
ปรุงรส
นะ
<laughs>
แตกมันแล้วนะครับจะได้เห็นว่าตัวพริกแกงเราแตกมันแล้วเราก็ใส่ผงเห็ด
โอ้โห
ซีอิ๊วข้า แล้วก็น้ำตาลก็
ก็
ไม่ต้องเยอะมากใช้น้ำตาลปี๊บเสร็จแล้วก็หางกะทิ แกงก็จะมี ผิวที่เงามันแล้วนี่เห็นไหม
มันวาวสวยงาม ใส่เลยไหมคะ
ใส่เลย มะระที่เราคั้นน้ำเกลือไว้ เรียบร้อย โอเค ทีนี้เราก็ไม่ต้องเดือดมากนะให้เขาเดือดแล้วก็ลดไฟลงเบาๆสักนิดนึงเราก็จะให้เขา เดือดเบาๆหน่อยก็ชิมหน่อย มะระเราก็เริ่มที่จะเปลี่ยนสีเป็นสีใส เห็นไหมสีมันจะเป็นสีน้ำตาลมากขึ้นไม่ใช่เขียวจัดแบบนั้นเราก็จะใส่
ใส่โปรตีนของเราค่ะ
นี่เลยเต้าหู้เห็ดที่ทอดเอาไว้ครับ พี่เป้บอกว่า ชิเมจิทอดแล้วก็เพิ่มความคาวขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ สุดยอดไปเลย
นี่นั้นใบโหระพา
เดือดๆก็ใส่ไปเลยนะคะทุกอย่างสุกหมดแล้ว
สุกมาแล้ว
เรียบร้อยเอ๊ะ
พอใบโหระพาสุก
เก็บไว้ก่อนป่าช้า
เราก็ ใช้ได้แล้วครับแกงเราอะไรนะกระบวยตัก
เอาอะไรคะ นี่ เป็นครั้งแรกที่เปิดแล้วเจออะไรเลย
น่าอร่อยมากเดือดสุดท้ายกะทิให้เดือดนิดนึง ไฟแรง
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ใครหุงข้าวยังคะเนี่ย ต้องถามมีใครหุงข้าวหรือยังเรา
โอเค
เด็ดเด็ดเด็ด
ใบโหระพา
โอ้โหเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เรียบร้อย นี่ แกงเผ็ด
นี่ค่ะ เห็ดกับมะระค่ะ
นั่นแหละครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับนี่ว่าควันฉุยฉุยกลิ่นหอมแบบนี้เลย
หอมมาก
ถือช้อนอย่างนี้แล้วถึงเวลาที่เราต้องชิมแล้ว
ชิมค่ะ
ชิมเลยเพราะฉะนั้นจะมี
มะระเต้าหู้เห็ด
นี่
ทำไมยังไม่ได้ล่ะ
ข้าวมาหม้อหนึ่ง
ขอข้าวนะคะ
เค็ม เนาะ หวาน ขม
อืม
มันครบรสอยู่ในนี้เลย
หอมเครื่องเทศ
ลูกผักชียี่หร่า นี่ใส่ลงไปในแกงขาดอะไรอยู่อย่างไหมผิวมะกรูดไม่เป็นไร ถึงไม่มีผิวมะกรูดนั่นแหละแต่กำลังคิด
ทางบ้านใส่นะคะ
ใส่ด้วยนะคิดถึงว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่ผิวมะกรูดลงเนี่ยถ้าตำเนี่ยผิวมะกรูดมันจะหอมให้มีน้ำมัน
อืมค่ะ
มันจะหอมมากๆเลยแต่ทำอย่างนี้ก็อร่อยแล้ว
ค่ะใช
จะได้เห็ดกิ่นเห็ดที่บอกนะทอดแล้วเหมือนเป็นเหมือนคาวๆออกหน่อยใช่ไหม
กลิ่น อ่าใช่ค่ะ
เหมือนจะกินนี่ได้เนื้อสัตว์ไปจะไปเปลี่ยนมะระเป็นฟักก็ได้นะถ้าไม่ชอบขมนะแต่ถ้าไปใส่เนื้อไก่ก็คนละยี่ห้อกันนะเพราะอันนี้เป็นวีแกนนะ
ค่ะ ทำตามหน่อยนะ
ครับอันนี้เป็นมนุษย์ผักเรียกว่าเป็นวีคแรกของปีใหม่เลย
อืม
เราก็มาด้วยสุขภาพ
อาหารสุขภาพใช
ท่านผู้ชม่สุขภาพที่เรียกว่า plant based หรือวีแกน
ค่ะ
เราก็มีหลานที่เป็น 100% วีแกน
อือหือ
เอาไว้ต้องมาโชว์ให้ดูนี่คนเล็กของคนนี้เขานะครับเรียกว่าวันนี้จบด้วยเมนูสุขภาพแบบนี้ทำตามครับแล้วชิมดูทั้งปีอาจจะเป็นผักสักครึ่งปีก็ได้หรือสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาลองดูนะครับเพื่อสุขภาพตัวเองเอาละวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับสวัสดีครับ
คนเล็กคนเล็ก ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ